เกมโคตรเก่า เอามาเศร้ากันใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ นครมัจฉากับ Feeding Frenzy Feeding Frenzy ใช่ไหมวะ Feeding Frenzy Feeding Frenzy 2 กับอะไรวะ Shipwreck Showdown แต่ เป็นไกเกมผจญภัยเหมือนกันนะเนาะจริงๆเปล่าหรอกจะเอามา test พอดีเห็นไป ดูแถบ e Gemini ว่า เฮ้ยระดับเสียงสำหรับทำ YouTube มันเท่าไหร่ โอเค แล้วมันขึ้นอันใหม่มาให้กู รอบนู้นมันบอกเท่านี้ รอบนี้มันบอกเท่านั้น อ่ะ เดี๋ยวลองเอาไว้ test เอา ก็เอามาใช้ test เสียงกันแล้ว <laughs> ไปเริ่มกันดีกว่า นครมัจฉากับ เคยเล่นแล้วเหรอ <laughs> กูเคยเล่นแล้วเหรอ เดี๋ยว เคยเล่นตอนไหนวะ หรือเพราะการติดตั้งเถื่อนตอนนั้น ไม่มั้ง คงไม่ใช่หรอกมั้ง ก็นู้นสมัยก่อนมันเถื่อนนะเนาะ สวัสดีจ้า มีนี้ ไม่มี ยังไม่มีหลอดดูด มับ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 กินกินกิน Feeding Frenzy Feeding Frenzy Feeding Frenzy ส่วนภาคแรก ถ้าใครถามหาคือฉันหาไม่เจอ มันไม่มีขายอะ
Feeding frenzy.
ถ้ามันมีขายฉันเอามาเล่นแล้วคิดไม่อยากไปโหลดเถื่อนนะรู้สึกไม่อยากจะแบบ
Double frenzy.
ไปใช้ความเดิมของการที่มันผิดลิขสิทธิ์
Triple frenzy.
<laughs> จะหนีไปไหน อีปลาปลาเก๋า มันเหมือนปลาเก๋าเนอะอันนี้ปลาซาดีหรือปลาอะไรวะ
Super frenzy.
ปลาโชแอนโชวีป่ะ
Mega frenzy.
ใช่ไหมอันนี้ปลาแอนโชวีเนอะ ยังมี มันมีอะไรชื่อปลาให้ดูปะวะ มันมีอะไรชื่อปลามาอ้าวมาแล้ว สวัสดีครับ มาไหมครับนางเงือกสวยๆ ทำไมตัวมันเล็กจังวะ
Mega frenzy.
คือนางเงือกเท่าปลาช่อน <laughs> ขนาดตัวนางเงือกเท่าปลาช่อน ก็อยากรู้ชื่อปลาเขามีบอกปะ ป้า fun fact leopard shark อ๋อเสือ ฉลามเสือดาวเหรอ The cat shark ไม่รู้ <laughs> ช่างหัวมันช่างหัวเก็บความรู้ ช่างหัวมันขี้เกียจแปล สวัสดีครับหิวข้าวครับหิวข้าวครับ มันคือไอวี่เนาะปลาไอวี่เนาะแอนโชวีสิไม่ใช่ไอวี่ไอวี่นั่นมันต้นไม้
Feeding frenzy.
สวัสดีครับสวัสดีครับอย่ามาตามแดกสิครับว้าย งับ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 ไม่อยากเก็บดาวอ่ะอยากเจอนางเงือกอ่ะ
Double frenzy.
เข้ามาเก็บกินดาวทำไมสวัสดีปลาเก๋า มันปลาเก๋าอะไรสักอย่าง ปลาเก๋าแดงเหรอ หยิบดาวอีกแล้ว
Frenzy.
ตามสัญชาตญาณนะเนาะ แมปไม่เอาอ่ะอยากกินอันเนี้ยอยากเจอนางเงือก
Super frenzy. Mega frenzy.
ผมอยากเจอนางเงือก นางเงือกเป็นอะไรที่น่ารักที่สุดในเกมอยู่ไว้ พูดถึงฉลามเสือดาวมันก็มาทันทีเลย สวัสดีครับกินหน่อยครับ
Mega frenzy.
กินหน่อยครับผมหน่อยครับพี่ไม่สวมเปลือกหอยเหรอ พี่ใส่มาเป็นบิกินี่เลยอะ ไป อันต่อไป มาฉันต้องติดแท็กเกมเก่าด้วยปะวะ Feeding Frenzy Feeding Frenzy Feeding Frenzy Frenzy Frenzy
Feeding frenzy.
ไม่ฉันจะไม่กินดาวฉันจะไม่กินปลาดาว
Feeding frenzy. Double frenzy.
ขอบคุณครับอ๋อมันคือตัวเร่ง frenzy นี่เอง เงียบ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 
Triple frenzy.
เงียบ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  ขโมยขโมยต่อหน้า เงียบ เงียบเงียบเงียบ ขอปลาเก๋าด้วยครับ
Super frenzy.
งับ
Mega frenzy.
งับ งับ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  งับนั่นปลาเก๋างับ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  งับ งับงับ งับ ไหนต่อไปเก๋าอีเก๋าเก๋าเอ้ยเก๋าโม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 เก๋าเอ้ย กันโฆษณาโคตรเก๋าเก๋าเอ้ยเก๋า น่าลองหามาแปะดูเหมือนกันเก๋าเอ้ยเก๋าโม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 เก๋าเอ้ย ขอหน่อยครับพี่สาวนางเงือก
Mega frenzy.
ผมลุงมากเลยครับผมสีสวยมาก ถ้าทำแบบนั้นได้ต้องกัดสีและย้อมผม แต่ไม่เอาอะผมมันจะแบบหยาบกระด้างมากเลยอย่างกับไม้กวาด ขอหน่อยขอหน่อยไม่มีของอะไรมาเป็นกับดักล่อใช่ไหม
Feeding frenzy.
ไม่มีเนาะ เมื่อไหร่กูจะดูดได้วะ
Double frenzy.
กูจะซวบแม่งให้หมดเลย
Triple frenzy. Super frenzy.
ปลาแอนโชวีหนึ่งในปลาที่ไปอยู่ในเมนูไอ้
Mega frenzy.
พายปลาอะไรของฝรั่งอะ พายปลาที่มาเป็นหัวปลา โอ้ แต่มันน่าจะมันอร่อยแหละแต่ว่าแค่ <laughs> มึงติดหน้าตามันแปลกเฉยๆก็พายธรรมดาพายปลาเนาะ คือปลาคือต่างประเทศเขาก็กินพายเป็นของคาวอะเนาะ แต่พายเนื้ออร่อยมากเลยอะ อยากกินพายเนื้ออีกอะ
Mega frenzy.
ไหนว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ย เฮ้ย where are you where are you อ๋อเจอแล้วมาแล้ว ของนี้ปลาอะไรปลาผีเสื้อปะ หรือปลาอะไรวะ มาปั๊บปั๊บพอดีแมงกะพรุนเกาะเอ้ยไม่ใช่ปลาเป้ากอง ทำไมปลาสิงโตกูเปลี่ยนหน้าปลาไปวะนะ และใช่ค่ะปลาสิงโตเป็นปลาลุกลานในบ้านเขา ในต่างประเทศนะครับปลาลุกลานในเขตคาริบเบียนแต่มันคือปลาท้องถิ่นของบ้านเรา อย่าไปบอกอย่าไปฟังว่าเอ้ยมันเป็นปลาลุกลานแล้วก็คือเฮ้ยเป็นปลาที่แย่มากทำไมบ้านเราเต็มไปหมดเลยก็บ้านเราเป็นเจ้าของที่เอาไปปล่อยที่มันไปหลุดบ้านเขา มันเป็นปลาลุกลานบ้านเขา แต่มันคือปลาบ้านเรา มันก็เหมือนที่คนบางคนเข้าใจผิดเกี่ยวกับน้องชาโด คือชาโดก็เป็นปลาบ้านเราแล้วก็ไม่ใช่ปลา alien species เลยแม้แต่น้อยแต่ที่มันจะเป็น alien species มันคือเป็น alien species เฉพาะถิ่น มันคือมันจะอยู่เฉพาะแหล่งน้ำไงแต่ถ้าเกิดไปอยู่แหล่งน้ำที่มันไม่ควรมีมันก็จะเป็น alien species แต่มันเป็น alien species ภายในประเทศอะมึง มันก็ปกติอะเนาะเหมือนสัตว์บางชนิดที่แบบจู่ๆก็ไปโผล่น้ำนู้นโผล่น้ำนี้อันนี้ก็ไม่ควร มันก็จะกลายเป็นเอเลี่ยนของแหล่งน้ำนั้นๆไป มีไข่มุกมาแล้วแต่อยากได้ดูดแล้วอะ ผมอยากดูดแล้วอะ มาต่อ
Feeding frenzy.
มาต่อตัวนี้ปลาอะไรวะปลานกแก้วเหรอใช่ปลาอันนี้ปลานกแก้ว
Double frenzy.
ใช่ไหมที่เห็นเขาแบบน้องไปกิน กับคุณลุง น้องไปกินหอยของคุณลุง หอยกับคุณลุง เกือบโดนอีหอยนี่งาบแล้ว เงียบเงียบเงียบ เงียบเงียบอู้หอยเฮ้ยไข่มุก เงียบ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  เงียบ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  เงียบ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  นางเงือกครับมาหน่อยครับเงีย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 บ เย้ ไปอีก2ด่าน3ด่าน2ด่าน ตุ๊ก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 ตู้ผีเสื้อฝูงตุ๊กตู้แมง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 น่าจะ อะไรวะแมงเม่าชีปะขาวปะวะ ชีปะขาวใช่ไหมมันคือชีปะขาวเนอะมันเหมือนชีปะขาวอะ ตุ๊กตู้ตุ๊กตู้ไม่ต้องลงไปข้างล่างเลยเพราะว่าข้างล่างมันไม่มีอะไรนอกจาก มันจะมีนาฬิกาโผล่มาให้เรา มันก็บินสูงจังเลย เงียบ มานี่อีปุ๋ยทางธรรมชาติ มันเยอะจะจัดเลยนะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเอาเจอแล้วมึงอยู่นู่นเงียบ อันนี้ด่านสุดท้ายแล้วป่ะด่านสุดท้ายของอันนี้แหละ เงียบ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 วับ วับ เจ้าผีเสื้อน้อยผีเสื้อตัวน้อย
Feeding frenzy.
ผีเสื้อตัวน้อย มับ มับ มับมับไม่โดนเลยตู มับ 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 มับ
Double frenzy.
มับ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 โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่
Triple frenzy.
ผิดอันอะ ได้แล้ว
Super frenzy.
ได้แล้วมับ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  ถ้ามันมีอันนี้นะจะสบายใจมากเลย
Mega frenzy.
อย่าติดขอบอย่าติดขอบเดี๋ยวกูโดนแดก จู่ๆไม่ชอบผ่าโผล่มาตรงขอบ อย่าติดขอบอย่าติดขอบลูกเอออย่าติดขอบ แบบตรงขอบไม่เท่าไหร่นะข้างๆล่างก็มาด้วย มับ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  มับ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  นางเงือกนางเงือกนางเงือก นางเงือกมาแล้วนางเงือกนางเงือกนางเงือก
Mega frenzy.
ครับ เรียบร้อย หมดแล้วเฮ้ย เย้หวัดดีลาดบอส จริงๆอยากเล่นเป็นตัวเนี้ยมันดูสวยกว่าอี นี้ที่เขาให้เราเล่นอะ <laughs> Safe and quiet แต่มันจะออกไปข้างนอกหรืออะไรเอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ขอตัวลากันไปก่อนไปละ adios กับ Feeding Frenzy <laughs> อ๋อมันพามาข้างหน้า